โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีเปิดฝาท้ายนะครับผมสี่วิธีมีอะไรกันบ้างนะครับผมอ่ะเราไปดูอันแรกเลยก่อนเลยนะกันนะครับผมนี่ครับผมเราเปิดประตูเข้ามาใช่ไหมเราก็ เจอปุ่มนี้ครับผมปุ่มนี้นะครับผมกดกดค้างไว้ครับ กดค้างไว้หนึ่งวิครับ อ่าเห็นไหมครับมันก็จะเปิดแล้ว นะอันนี้คือหนึ่งวิธีนะครับผมวิธีที่หนึ่งนะครับผมอ่ะ เราจะปิดก็กดค้างครับ อ่า โอเค นะวิธีที่สองนะครับผมวิธีที่สองง่ายๆเลยคืออย่างนี้ วิธีที่สองนี่อาจจะงงนิดนึงนะทุกคนครับทุกคนเห็นปุ่มนี้ไหม ทีแรกอ่ะผมคิดว่า ปุ่มเนี้ยคือปุ่ม เปิด ฝากระโปรงหลังนะไม่ใช่นะครับผมอันนี้คือปุ่มล็อกครับทุกคนครับคือปุ่มล็อกเห็นไหม มันล็อกตรงนี้ได้ทุกคนมันล็อกปุ๊บแล้วรถมันจะล็อกเองทั้งหมดเลยนะครับผมนะแต่ว่าพอเวลาเรา เปิดใช่ไหมเราสอดอย่างนี้ครับ เนี่ยเราสอดอย่างนี้ปุ๊บแล้วกดไปครับ เนี่ยครับ ก็จะเปิดได้นะครับผมนะ ดูอีกทีนึงนะทุกคนเห็นเห็นไหมตรงเนี้ยคือปุ่มล็อกรถ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยถ้าเราสอดตรงเนี้ยครับผมคือปุ่มเปิดปิดฝากระโปรงครับ นี่คือวิธีที่สองนะครับผมทุกคนครับผมสำหรับ Honda Hrv นะ อีกอันนึง อีกอันนึงคือใช้เท้า เตะนะครับผมเป็น Kick censor อันนี้ก็ง่ายอยู่เหมือนกันนะครับผม นะอยู่ตรง H พอดีนะครับผมอยู่ตรง H พอดีนะเตะปุ๊บ แล้วก็ เห็นไหม มันก็เปิดขึ้นมาเลยแม่นมากครับทุกคนครับ แม่นจริงๆอ่ะลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ปุ๊บ อ่า อันนี้ก็ เป็นแบบที่สามนะครับผมนะแบบที่สี่ครับผมแบบแบบที่สี่เราใช้กุญแจนะครับผม หลังกุญแจเนี่ยนะทางนี้กดค้างครับ ปึ๊บ อ่าเหมือนกันครับผมก็จะเปิดได้อีกเช่นเดียวกันนะ ปิดก็ประมาณนี้กดค้างเช่นเดียวกัน และนี่คือสี่วิธีการเปิดฝากระโปรงรถ Honda Hrv eHev ครับผม